สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่รักบอนสีนะคะมาปลูกบอนสีกันนะคะว่า ปลูกยังไงให้ออกมาสวยเป็นพุ่มแบบนี้แบบรวดเร็วเลยนะคะ ปลูกง่ายๆนะคะเคล็ดลับง่ายๆแล้วก็ ทำยังไง ปลูกด้วยดินอะไรนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ากุหลาบแดงใช้ดินอะไรมาปลูก แล้วทำไมนะคะวิธีการทำไมถึงสวยเร็วขนาดนี้นะคะแค่ไม่กี่วันนะคะเนี่ย จากต้นที่ต่ำเพิ่งแตกหน่อนะคะแตกขึ้นมาเร็วมากแล้วก็สวยปิ๊งแบบนี้เลยนะคะวิธีง่ายๆนะคะออกมาสวยแบบนี้ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือสิ่งสำคัญนะคะ หญ้าที่เราตัดไว้นะคะเนี่ยตัดหญ้าไว้หลังบ้านแบบนี้นะคะ เนี่ย ตัดหญ้าไว้แล้วก็เป็นหญ้าที่ เรากวาดกองไว้แบบนี้นะคะ เนี่ย นะคะ แบบนี้เลย ค่ะ ต้นไม้งามมากๆนะคะบอกเลย แล้วเดี๋ยวพอเราได้แบบนี้เสร็จเดี๋ยวไปดูกันว่า ทำยังไงต่อนะคะว่าปลูกบอนสีจะสวยนะคะเนี่ย ได้แบบนี้แล้วนะคะเนี่ย จะเป็นหญ้า แบบนี้แหละค่ะ นำไปปลูกบอนสีกันนะคะทำยังไงไปดูกันเลยนะคะและนี่ค่ะวันนี้ก็จะมาปลูกต้นสีแดงๆต้นนี้นะคะดูเขาลงไปครึ่งกระถางแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้สนใจเขาเลยนะคะวันนี้จะมาฟื้นฟูใหม่นะคะโดยการที่เนี่ยค่ะ เรานำมาปลูกใหม่ให้สวยกันนะคะ โดยใช้ดิน ตัวใหม่นะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้เราก็ต้อง งัดออกมาใหม่นะคะ มันแน่นมากๆนะคะเนี่ย เราก็งัดต้นนี้ขึ้นมาใหม่ก่อนนะคะ และนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอามาแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวมาปลูกให้สวยใหม่นะคะโดยการที่ใช้ดินตัวเดิมนะคะใช้ดินตัวเดิม เพราะนี่มันแน่นมากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เทกระถางใหม่ก่อนนะคะ นะคะ กลัวนะคะกลัวไส้เดือนนะคะ ทีนี้เรา เอานี้รองก่อนนะคะ ที่ได้มาเมื่อกี้นะคะเนี่ยเอารองเอาไว้นะคะด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ตักดินลงไปผสมเลยนะคะ ทั้งดินทั้งหญ้านะคะผสมเข้าด้วยกันแบบนี้แหละค่ะ ดินจะได้ไม่แน่นนะคะเพราะว่าปกติเมื่อก่อนใช้ดิน มันออกเหนียวๆนะคะ ทีนี้รากจะไม่ค่อยเดินนะคะ เราก็เลย เนี่ยทำแบบนี้นะคะหญ้าตัวนี้ก็จะทำให้เป็นปุ๋ยนะคะทำให้เป็นปุ๋ย บอนสีก็จะเดินรากดีแล้วก็แตกกอได้ดีด้วยนะคะเนี่ย ทำให้แบบนี้เป็นหลายๆชั้นเลยนะคะ นะคะ ถ้าเราหมักไว้ก่อนก็ได้นะคะแต่อันนี้คือแบบว่า <laughs> อยากจะปลูกเลยนะคะ อยากให้เขาสวยเลย รีบนะคะอยากเห็นผลลัพธ์เร็วๆนะคะ เนี่ย ค่ะเมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำบอนที่เรานะคะเนี่ยเอามาเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ก็อย่าให้เขาแน่นเกินไปนะคะใส่หญ้านิดนึงให้รากเขาเดิน นะคะ สำหรับคนที่มีสวนแล้วก็มีหญ้า รอบๆบ้านนะคะอย่าทิ้งนะคะบางทีของที่เราคิดว่าไม่มีประโยชน์นะคะนำมาปลูกดูนะคะสวยนะคะบอกเลย รากเดินดีด้วยนะคะ แล้วถ้าบางคน ก็เหมือนกับว่าเราไปเอาหญ้าจากใต้โคนไม้นะคะที่มันผุๆนะคะนำมาปลูกใหม่แบบนี้แหละค่ะ จะออกมาสวยเพราะบอนเขาชอบดินแบบนี้แหละนะคะชอบใบไม้ผุๆนะคะจะขึ้นมาสวยเพราะฉะนั้นเมื่อเราปลูกเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ นี่แหละค่ะพอได้แบบนี้ เราก็แค่รดน้ำและนำไปวางให้โดนแสงแดดนะคะบอนสีของเราก็จะสวยเดี๋ยวมารดน้ำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ รดน้ำ นะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองแล้วนำไปวางตรงที่มีแสงแดดส่องถึงในช่วงเช้านะคะ แล้วบอนสีของเราก็จะออกมาสวยนะคะ แล้วถ้าเป็นไปได้นะคะใช้สูตรบำรุงที่เคยทำคลิปก่อนๆบำรุงลงไปพอเขาเริ่มแตกหน่อนะคะค่อยๆทำสูตรบำรุงรดนะคะนี่แหละค่ะ ได้ดีทุกสูตรที่กุหลาบแดงทำมานะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกันเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูต้นที่กุหลาบแดงทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ และนี่ค่ะถ้าเราทำไว้แบบนั้นนะคะเขาจะออกมาแตกกอแบบนี้เลยนะคะ ในทุกๆต้นนะคะสวยแบบนี้นะคะแล้วจะให้ดูต้นที่ ใหญ่ๆนะคะเนี่ย เหมือนกันเลยนะคะนี่ค่ะต้นนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะใช้ใบไม้นะคะใบไม้ผุๆรองนะคะแล้วก็แปรเปลี่ยนดินแบบนี้นะคะก็จะออกมาสวยเหมือนเดิมนะคะลองทำดูนะคะใครที่ยังไม่ได้ ลองทดลองดูนะคะ ได้ผลดีเหมือนกันนะคะลองดูค่ะขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ และยังมีคลิปดีๆอีกมากมายสำหรับ คลิปอื่นๆนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ ที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ